ตอนที่ 1503 มันแปลกมากความแข็งแกร่งของเจียงเฟิงพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ในขณะที่ทุกคนยังคงคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหมัดของเจียงเฟิงกระแทกหน้าอกของทางเทียนชีอย่างแน่นหนา ร่างของทางเทียนชีกระเด็นถอยหลังไปหลายสิบก้าวก่อนที่เขาจะหยุดตรงจุดนั้นเจียงเฟิงก็ลอยขึ้นไปในอากาศเตะออกไปและตกลงไปที่ถังเทียนซือทันทีร่างของทางเทียนชีระเบิดห่างออกไปครึ่งเมตร เป็นไปไม่ได้ฉันจะไม่แพ้ถังเทียนฉือโกรธดูเหมือนว่าฉันจะใช้กลอุบายนั้น เป็นไปได้ไหมว่าโลกอยู่ร่วมกันลินดงจำกลอุบายของทางเทียนชีได้อย่างรวดเร็วช็อกคาที่ หลินต้งลุงของนายจะใช้ไพ่รองใบไหนโอเชงมองที่ลินดงอย่างอยากรู้อยากเห็นแต่หลินตงยิ้มอย่างลึกลับถ้าฉันจำไม่ผิดสิ่งที่ลุงของฉันจะใช้ต่อไปคือทักษะลับของคุนลุน Heaven and Earth ก้า สวรรค์และโลกอยู่ร่วมกันนักรบหลายคนตัวสั่นเมื่อได้ยินสี่คำนี้สำหรับนักรบหลายๆคนตัวละครทั้งสี่แห่งสวรรค์โลกและอายุยืนเป็นตัวแทนของฝันร้ายที่ไม่อาจจินตนาการได้ สวรรค์และโลกอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นการเคลื่อนไหวที่จบลงด้วยกันตราบใดที่คุณเข้าสู่การต่อสู้คุณก็จะตายเท่านั้นหากฝ่ายตรงข้ามสามารถทำลายมันได้ทั้งสองฝ่ายจะต้องทนทุกข์ทรมานและทั้งคู่ก็จะตาย ลินดงยิ้มอย่างมีเลศในและพูดต่อแต่ถ้าคู่ต่อสู้ไม่สามารถสกัดมันได้หรือหากระดับของศิลปะการต่อสู้ต่ำกว่าของผู้รับสมัครก็จะกลายเป็นการทุบตีฝ่ายเดียวทุกคนหัวเราะเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เจียงเฟิงเป็นของเสียไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้หรือประสบการณ์ศิลปะการต่อสู้พวกเขายังห่างไกลจากคุณสมบัติที่จะเปรียบเทียบกับทางเทียนชี หลังจากการเคลื่อนไหวนี้สิ่งที่เจียงเฟิงเผชิญคือสถานการณ์ความตายบางอย่างเจียงเฟิงเจ้าขยะตัวนี้ครั้งนี้จะต้องตายอย่างแน่นอนหลงซิงเฉินมองโลกในแง่ดี หลินตงค่อยๆโค้งปากของเขาเป็นการเยาะเย้ยเย้ยหยันเจียงเฟิงขยะตัวนี้สามารถรองรับมันได้จนถึงตอนนี้และเขาก็แข็งแกร่งมากน่าเสียดายที่คู่ต่อสู้ของเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเช่นลุงของฉัน กองอี้อิงเก้เดินจาก Yang Wenbin และคนอื่นๆผู้คนเข้าหาและได้ยินคำอธิบายของลินดง เธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและโกรธและพูดเสียงแหบพร่าทันทีเจียงเฟิงหนีเมื่อเจ้าถูกจับได้เจ้าจะต้องตายแน่หนีไป ไอ้ตัวเหม็นกล้าดียังไงมาบอกข่าวดูสิว่า ฉันอยากฆ่าคุณ Yang Wenbin โกรธมากตบหน้ากองอี้อิงเก้ตะคอกเสียงดังมากจนปากของกองอี้อิงเก้หยดเลือดเจียงเฟิงวิ่งกองอี้อิงเก้ยังไม่ยอมแพ้ หนีฉันจะออกไปโดยไม่ฆ่าคนเหล่านี้ที่ทำให้คุณขายหน้าได้อย่างไร เจียงเฟิงก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับกำหมัดอย่างดุเดือดฆ่าคนเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็หัวเราะออกมาและหลงซิงเฉินก็หัวเราะอย่างหนักจนแทบหายใจไม่ออก เจียงเฟิงด้วยความแข็งแกร่งของนายน้อยหยางของเราเขาบดขยี้คุณจนตายด้วยการพลิกมือคุณเป็นอะไรคุณยังกล้าที่จะหยิ่งยโสขนาดนี้หากไม่คุกเข่ายอมจำนนฉันคิดว่าคุณกำลังมองหาความตายกองกีอังเกียนเย้ย หยันกงเทียนหลงยังเย้ยหยันผู้เฒ่าถังช่างน่ากลัวยิ่งนักเมื่อมองดูโลกทั้งใบคือสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่บนยอดเจดีย์ทองคำแห่งศิลปะการต่อสู้เจ้าเป็นอะไรคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้ามิฉะนั้นต่อไป วันนี้ปีนี้จะเป็นวันตายของคุณเมื่อทุกคนให้กำลังใจและต้องการให้ขิ้นยานเห็นเจียงเฟิงตายบนร่างของทางเทียนชิ เจียงเฟิงเงยหน้าขึ้นและยิ้มและพูดว่าทางเทียนชิก็เหมือนมดมาดูกันว่าฉันจะฆ่าเขาทันทีด้วยหมัดเดียวได้อย่างไร ก้าเหมือนมดมาดูกันว่าหมัดเดียวจะฆ่ามันได้อย่างไร เมื่อทุกคนได้ยินประโยคนี้ทุกคนคิดว่าเจียงเฟิงแค่ล้อเล่นดวงตาที่เย้ยหยันและเย้ยหยันคู่หนึ่งสบเข้ากับเจียงเฟิงถ้าดวงตาสามารถฆ่าได้เจียงเฟิงคงกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ฆ่าฉันด้วยหมัดเดียว นายก็สมควรได้รับมันเช่นกันไปลงนรกซะในที่สุดถังเทียนฉีก็ไม่สามารถซ่อนเจตนาฆ่าของเขาได้อีกต่อไปและก้าวไปข้างหน้าเกือบจะต่อยเจียงเฟิงให้ตายคาที่ แต่ในขณะนี้เสียงคำรามของเครื่องยนต์ก็ดังมาจากระยะไกล สิ่งที่เกินจริงยิ่งกว่าคือมีรถยนต์ฮงกี้มากกว่า1โหลวันนี้ฉันเห็นว่าใครกล้าแตะผมของสมเด็จเจียงเฟิง ขณะที่พูดรถธงแดงคันแรกก็หยุดลงและผู้เฒ่าคุนหลุนทั้งหกยืนอยู่ต่อหน้าถังเทียนฉือจากบนลงล่างด้วยความเคารพและความเคร่งขรึม ตอนที่ 1504 คุณเป็นอะไรกล้าหยิ่งต่อหน้าคุณโจ กงเทียนหลงเย้ยหยันและก้าวไปข้างหน้าตะคอกทันใดนั้นเสียงที่คมชัดก็มาจากใบหน้าของเขา กองตีอานลองเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตกใจเพียงเห็นว่าริมฝีปากของ Yang Wenbin กำลังสั่นทำไมคุณถึงคุยกับผู้อาวุโสคนที่หก Yang Wenbin ตกใจมากคนที่อยู่ต่อหน้าเขาคือผู้อาวุโสคนที่หกที่มีสถานะสูงมากในคุนหลุนสถานะยังสูงกว่าของผู้อาวุโสที่เจ็ดเล็กน้อย Yang Wenbin ผู้มีคุนหลุนคอยหนุนหลังไม่กล้ารุกรานอย่างแน่นอนกงเทียนหลงตกตะลึง ลองซิงเช่นตกตะลึงโอเชงก็ตกใจเช่นกันเมื่อโจเทียนชิกำลังจะเอาชนะเจียงเฟิงจนตายชายผู้แข็งแกร่งก็ปรากฏตัวขึ้นในคุนหลุนเพื่อช่วยเขามันไม่จริงเกินไป เหตุใดเจียงเฟิงเจ้าขยะถึงได้รับการปฏิบัติพิเศษเช่นนี้ ผู้น้อยแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสคนที่หกลมกระโชกแรงใดที่พัดพาเจ้ามาที่นี่ Yang Wenbin ยิ้มอย่างงุ่มง่าม อย่างไรก็ตามผู้เฒ่าคนที่หกไม่ได้มองไปที่ Yang Wenbin เขาไม่สนใจโจเทียนชีด้วยซ้ำเมื่อเขามา ผู้อาวุโสลำดับที่หกแห่งคุนหลุนแสดงความเคารพต่อท่านเจียงเฟิงโปรดยกโทษให้ฉันที่มาสาย ผู้อาวุโสลำดับที่หกเดินไปหาเจียงเฟิงด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและโค้งคำนับ ในขณะนั้นผู้ฟังเงียบไม่มีเสียง ทุกคนเงียบมองหน้ากันด้วยความกลัวสุดขีดพวกเขาทั้งหมดล้มลงกับเจียงเฟิง ผู้ชายคนนี้มีภูมิหลังและความแข็งแกร่งแบบไหน ทำไมถึงสามารถโน้มน้าวชายร่างใหญ่อย่างลิว LAO ได้ คุณรู้ไหมมีผู้อาวุโสเพียง7คนในคุนหลุน ผู้อาวุโสคนที่6และ7ล้วนอยู่ข้างเจียงเฟิง ชายชราคนที่6ชายชราคนที่7เจ้าจงใจทำให้ข้าดูแย่หรือ โจเทียนฉีโกรธจัด เขายังเป็นชาวคุนหลุนโดยกำเนิดดังนั้นเขาจึงเข้าใจโดยธรรมชาติว่าสถานะของผู้อาวุโสคนที่6และ7นั้นน่ากลัวเพียงใด ต้องเป็นคุณถังจากนิกายถังในต่างประเทศ เจียงเฟิงคุณไม่ละอายใจจริงๆ กงเทียนหลงเย้ยหยัน ใช่นะจุดนี้คุณยังต้องการรบกวนคุณถังและปล่อยให้ชายร่างใหญ่อย่างคุณถังไป และทิ้งศักดิ์ศรีของ คุณและขอให้ผู้อาวุโสคนที่6และ7ของคุณหลุนช่วยคุณ ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะหาบะหมี่สักเส้นแล้วแขวนคอตาย โอเชงดูหมิ่นเหยียดหยาม ทั้งสองพูดด้วยความมั่นใจราวกับว่านายถังละทิ้งศักดิ์ศรีในชีวิตของเขาและขอให้ผู้อาวุโสคนที่6และ7ช่วยเหลือ ในเวลานี้ผู้ชมจำนวนมากก็ดูตื่นขึ้นเช่นกัน ให้ฉันพูดว่าขยะอย่างเจียงเฟิงนี้จะมีภูมิหลังและความแข็งแกร่งได้อย่างไร ใช่แล้วคุณไม่ใส่ใจเลยหรือพวกเขาทั้งหมดถูกเรียกว่าพระองค์ท่าน ฉันไม่ได้สนใจนอกจากคุณดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่าบาท ทุกคนพูดเหมือนได้ค้นพบโลกใหม่ ฝ่าบาทคืออะไรในสมัยโบราณราชินีเจ้าชายมกุฎราชกุมารและกษัตริย์เรียกว่าราชินีเจ้าชายมงกุฎและกษัตริย์ในยุคปัจจุบันราชวงศ์ชั้นสูงจะถูกเรียกโดยเจ้าชายเท่านั้น ใช่ ดังนั้นถ้าเจียงเฟิงถูกเรียกว่าเจ้าแห่งมังกรจริงๆเขาจะต้องไม่ถูกเรียกอย่างนั้น คำตอบพร้อมที่จะออกมาแล้วเจ้าขยะตัวนี้กลายเป็นลูกชายของคนอื่นก่อนที่จะได้รับสถานะปัจจุบัน ฮิฮิมันจริงๆไร้สาระ ผู้ชมนับไม่ถ้วนระเบิดเสียงหัวเราะ สายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่เจียงเฟิง ในสายตาของพวกเขาดูเหมือนว่าเจียงเฟิงจะยอมสละศักดิ์ศรีทั้งหมดเพื่อแลกกับสิ่งที่เขาเป็นในวันนี้ พวกเขาเยาะเย้ยมัน ดวงตาของ Yang Wenbin เป็นประกายเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่ทุกคนพูด และพูดติดตลกว่า ฉันก็ว่าอย่างนั้น คุณเพิ่งถูกไล่ออกจากตระกูลหยางในเมืองหลวงของเราและตอนนี้คุณมีทั้งหมดนี้แล้วปรากฏว่าคุณกลายเป็นของคนอื่นลูกชายซึ่งตลกจริงๆเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่ครั้งแรกเมื่อ5 ปีก่อนที่เขาคุกเข่าลงบนพื้นขอร้องให้เป็นลูกเขยของตระกูลวังของเราใช่ไหมเหมือนกัน กงเทียนหลงเย้ยหยันลองซิงเช่นยังหัวเราะเสียงดังเจ้าขยะตัวนี้เสพติดการเป็นลูกชายจริงๆทำไมคุณไม่คุกเข่าลงและมาเป็นลูกชายของฉันตอนนี้ฉันจะไว้ชีวิตคุณเมื่อได้ยินคำพูดของลองซิงเช่นผู้ชมต่างหัวเราะเยาะ ตอนที่ 1505 ให้ฉันคุกเข่าและเป็นลูกชายของคุณ คุณแน่ใจหรือ เจียงเฟิงล้อเล่น ฉันแน่ใจและมั่นใจคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ฉันถือว่าคุณไว้ชีวิตได้ ลองซิงเช่นถือตั๋วที่ชนะ กงเทียนหลงเย้ยหยันและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าขยะนี้จะมีการเต้นของหัวใจ ในเมื่อเขาอกหักเขาควรจะรีบคุกเข่าลงและรับรู้ถึงพ่อของเขา แล้วเราอาจจะสามารถปล่อยคุณไปอย่างสงบ โอเชงเยาะเย้ย โดยไม่คาดคิดเจียงเฟิง คุณและงานอดิเรกนี้ฉันรู้จักพ่อหลายคนทำไมคุณไม่โทรหาฉันแล้วฉันจะให้คุณ100 ล้าน ครอบครัวของซูฮูโอร่ำรวยเหมือนบ้านนอกแต่เป็นลูกชายของปรมาจารย์โอเชงถูกเจียงเฟิงทำร้ายเช่นนั้น สองฝ่ายตายไปนานแล้วฉันกล้าขอให้คุณตอบสนองหรือไม่เจียงเฟิงมองไปด้านข้างที่โอเชงผู้เฒ่าแห่งตระกูลซูฮูโอจริงหรือเงินคือพ่อ ทุกคนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเอาเลยเตรียมเงิน10,000 ล้านให้เจียงเฟิงลูกชายของฉันโอเชงเย้ยหยันและทันทีที่เขายกมือขึ้นก็มีคนมาพร้อมบัตรดำมูลค่า10,000 ล้าน มีหมื่นล้านในนั้นมากพอที่คุณจะตะโกน100 ครั้งเอาไงดีมาเริ่มการแสดงกันเถอะโอเชงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามแม้ว่าเจียงเฟิงจะมีชีวิตของเขาเพื่อรับการ์ดใบนี้แต่เขาก็ไม่มีชีวิตที่จะใช้เงินในนั้น ในเวลานั้นเจียงเฟิงจะถูกฆ่าการ์ดยังคงเป็นของเขาเอง ลองซิงเช่นกองติอานลองกองกีอังเกียน Yang Wenbin และคนอื่นๆมองมาทางนี้อย่างประชดประชันทุกสายตาจับจ้องไปที่เจียงเฟิงทุกคนต้องการดูว่าเจียงเฟิงจะเรียกชื่อนั้นหรือไม่พ่อ เจียงเฟิงพูดสองคำนี้อย่างดูถูกเอาละลูกชายที่ดีของฉันตะโกนอีกครั้งโอเชงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง Yang Wenbin และคนอื่นๆก็หัวเราะออกมาเช่นกัน ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมานับไม่ถ้วนก็ส่ายหัวมองดูเจียงเฟิงอย่างเหยียดหยามและเย้ยหยันแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่อยากรู้เกี่ยวกับเจียงเฟิงในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดส่ายหัวด้วยความดูถูกเหยียดหยาม เรียกเงินคนอื่นว่าพ่อขยะแบบนี้น่ารังเกียจจริงๆกล้าที่จะให้หลอดกึ่งมังกรผู้สง่างามเรียกคุณว่าพ่อตระกูลสู้โหนั้นกล้าหาญมาก ในขณะนี้จู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นมาจากที่ไกลๆจากนั้นรถหรูยืดสีดำเคลือบเงาหลายคันก็หยุดลงที่จุดเกิดเหตุทีละคันบนรถชั้นนำฟูโบและเมอร์ทางจากตระกูลทางในต่างประเทศได้ลงจากรถนายถังมาจากนิกายถังพ้นทะเลหรือเปล่าไม่สิคนข้างๆเขาคือใคร ชายร่างใหญ่มองอย่างโกรธเคืองคนข้างๆเขาคือลุงฟู่พ่อบ้านไร้เทียมทานแห่งประตูมังกรทำไมเขามาโผล่ที่นี่ได้ยังไงมีชายร่างใหญ่ที่มีดวงตาเฉียบคมขาของเขาเดินกะผลกกะเพลก ทางเซ็กทางโกซงในต่างประเทศพบฝ่าบาทพ่อบ้านลองเมนอาฟูที่ไร้เทียมทานพบนายน้อยชายชราสองคนในชุดทางคุกเข่าเคียงข้างกันต่อหน้าเจียงเฟิง โอเชงตกตะลึงไม่ใช่เจียงเฟิงขยะเหรอทำไมคุณสองคนคุกเข่าลงกับคนหยาบที่ไม่สามารถยืนบนเวทีได้ทางโกซงคุกเข่า ต่อหน้าเจียงเฟิงไม่เป็นไรที่จะพูดหลังจากทั้งหมดเขาและเจียงเฟิงมีความสัมพันธ์ที่ดีและไม่ใช่เรื่องปกติที่จะเล่นตุกติกทุกครั้ง แต่ฟอร์เบอร์มีอยู่อย่างไร นั่นคือการดำรงอยู่บนสังคมชั้นสูงของโลกเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถพูดคุยและหัวเราะกับผู้ถือหางเสือเรือของประเทศเล็กๆต่างๆในโลกได้ทำไมเขาถึงคุกเข่าต่อหน้าเจียงเฟิงเจ้าขยะ นี้ไม่ถูกหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้ขยะตัวอ่อนหยาบที่ไม่สามารถวางบนโต๊ะได้สิ่งที่มีตาแต่ไม่มีตา ลุงฟู่ขมวดคิ้วและหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโดยตรงภายใน10 วินาทีฉันอยากให้ครอบครัวของสู้วู่หายไปจากโลกนี้